เรื่องของปัญหา PM สองจุดห้า นะครับก็เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีครับโดยเฉพาะช่วงเริ่มต้นการผลิตและช่วงเก็บเกี่ยว วันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมครับไปดูตัวอย่างการแก้ไขปัญหากระทั่งกลายเป็นโมเดลอย่างสระแก้วโมเดล
สระแก้วโมเดลเป็นโมเดลแก้ไขปัญหาการเผาไร่อ้อยก่อนส่งขายโรงงานน้ำตาลที่ช่วยลดผลกระทบการเกิดฝุ่นหรือ PM สองจุดห้า โดยอบต.สระแก้วดำเนินการรณรงค์แก้ไขปัญหาการเผาไร่อ้อยก่อนส่งขายโรงงานน้ำตาลซึ่งในช่วงเดือนธันวาคมถึงเมษายนของทุกปีจะเป็นช่วงฤดูหีบอ้อยซึ่งจะมาพร้อมกับการเผาไร่อ้อยเพื่อความสะดวกในการตัดอ้อยส่งโรงงานส่งผลให้เกิดปัญหามลพิษทางอากาศหรือหิมะดำสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับประชาชนทุกพื้นที่มายาวนานทุกปี
คือ มีชาวบ้านร้องเรียนไป ไปที่จังหวัดนะครับไปที่ผู้ว่า แล้วก็ มีปัญหาก็เรื่องคือหิมะดำพวกเราเนี่ยเผาอ้อยหิมะดำก็คือจุดอ้อยแล้วใบอ้อยที่มันปลิวเข้าไปในอำเภอเมืองคือในตัวเมืองกำแพงเพชรเลย นะครับอันนี้ก็คือปัญหาเขาก็ร้องไปพอร้องไปแล้วเนี่ยท่านผู้ว่าก็มองเห็นว่าตำบลเราเนี่ยอยู่ติดกับเทศบาล แล้วส่วนใหญ่ที่เผาแล้วเข้าไปก็คือตำบลสระแก้วอีกแหละ <laughs> คือตำบลสระแก้วอีกแล้วทำไงดีก็ผู้ว่าก็ได้เรียก ไปคุยได้เชิญไปคุยว่าอย่างเนี้ยเราแก้ปัญหายังไงได้ ซึ่งที่ไม่ให้เขาเผา ไม่ให้เผาส่วนหนึ่งแล้วก็มันมาเป็น PM จุดสองห้า ด้วย ทีนี้บางทีที่ที่มันยังมีไหม้เนี่ยก็เผาเนี่ยก็คือพวกลักจุด และพวกรายเล็กรายเล็กก็คือพวกสามไร่สองไร่ห้าไร่ พวกนี้จะจุด ไอ้เราก็ไม่ว่านะฮะเพราะเราเราตกลงกันแล้วว่ารายเล็กเราให้จุด แต่รายใหญ่ต้องหยุด ก็ขึ้นพวกนี้ตั้งแต่ร้อยไร่ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเราเราจะให้หยุด ก็ก็เหมือนกันหมดเดี๋ยวนี้ไม่จุดเลย ทั้งยี่สิบไร่สามสิบไร่ไม่มีจุด ไม่มีจุด
มลพิษทางอากาศหรือหิมะดำสร้างความเดือดร้อนทุกปีในช่วงเดือนธันวาคมถึงเมษายนและค่าปริมาณฝุ่นละอองที่สูงเกินมาตรฐานปกคลุมเมืองจังหวัดกำแพงเพชรจึงมีมติเห็นชอบให้ตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนำร่องเป็นพื้นที่ปลอดการเผาไร่อ้อยภายใต้ชื่อสระแก้วโมเดลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อแก้ไขปัญหาการเผาไร่อ้อยก่อนส่งโรงงานน้ำตาลโดยมอบหมายให้องค์การบริหารส่วนตำบลสระแก้วเป็นผู้รับผิดชอบหลักในการขับเคลื่อนโครงการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดเป็นแนวทางแก้ไขปัญหาการเผาอ้อยเริ่มตั้งแต่ทำความเข้าใจกับผู้นำหมู่บ้านชุมชนและเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยเพื่อขอความร่วมมือไม่เผาอ้อยก่อนเก็บเกี่ยวซึ่งแรกๆเกษตรกรได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากต้องเพิ่มต้นทุนการผลิตจากค่าจ้างเก็บเกี่ยวด้วยแรงงานคนต้องว่าจ้างรถตัดอ้อยซึ่งต้องรอคิวนานจึงได้มีการรวมกลุ่มเกษตรกรชาวไร่อ้อยรายย่อยเป็นกลุ่มแปลงใหญ่เพื่อให้ง่ายต่อการสนับสนุนรถตัดอ้อยจัดทำข้อมูลมาจัดลำดับในการวางแผนสนับสนุนรถตัดอ้อยพร้อมกับประสานไปยังโรงงานน้ำตาลเอกชนในพื้นที่จำนวนสามแห่งของจังหวัดกำแพงเพชร เพื่อให้โรงงานน้ำตาลจัดรถอ้อยสนับสนุนเกษตรกรในพื้นที่ของโรงงาน มีมาตรการกดดันราคาอ้อยไม่เผาได้ราคาดีกว่า ตลอดจนหาช่องทางในการรับซื้อใบอ้อยจากชาวไร่อ้อย ในรูปแบบม้วนอัดแท่ง เพื่อลดหรือปลอดการเผาให้มากที่สุด ขณะที่เกษตรกรที่มีไร่อ้อยเป็นแปลงเล็ก ก็จะจัดหาแรงงานในพื้นที่ลักษณะลงแขกว่าจ้าง ร่วมกันตัดอ้อย
ก่อนหน้านี้แต่ก่อนเราเผาหมดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ สามพันไร่เนี่ยเราเผาหมดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย พอปุบปับรัฐบาลก็ประกาศไม่ให้เผา แต่จริงๆตอนนี้มันลดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วของสระแก้วสระแก้วนี้เป็น ตำบลแรก ของประเทศไทยด้วยนะที่สามารถลดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วพวกผมชาวไร่ก็ช่วยกันช่วยกันทำช่วยกันคิดช่วยกันทำออกมา แล้วผมก็พยายามทำ มันก็ผลลัพธ์มันก็ดีนะเราก็ได้ปุ๋ยเพิ่มขึ้นอ้อยงามขึ้น น้ำหนักอ้อยดีขึ้นลดต้นทุนไอ้พวกปุ๋ยวิทยาศาสตร์ลงได้
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตำบลสระแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร มีพื้นที่ปลูกอ้อยประมาณ สองหมื่นสี่พัน ไร่ เป็นปีแรกๆที่เริ่มดำเนินการอย่างจริงจังเพื่อลดการเผาอ้อย ได้ผลร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และขณะนี้มีพื้นที่ปลูกอ้อยลดลงเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบเก้า ไร่ เนื่องจากชาวไร่อ้อยที่ปลูกพื้นที่น้อย ได้ปรับเปลี่ยนไปปลูกพืชชนิดอื่นทดแทน แก้ไขปัญหาการรอรถเกี่ยวนานปัจจุบันสามารถแก้ไขปัญหาการเผาอ้อยก่อนเก็บเกี่ยวได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และผลสำเร็จนี้ยังขยายดำเนินการไปยังตำบลอื่นๆภายในจังหวัดกำแพงเพชรด้วย ส่วนมาตรการส่งเสริมในระยะยาวจะมีการบรรจุแนวคิดในแผนยุทธศาสตร์จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อกำหนดให้จังหวัดกำแพงเพชรเป็นจังหวัดที่ปลอดการเผาไร่อ้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีมข่าว NBT พิษณุโลก รายงาน